หนึ่ง สอง สาม ซ้าย หนึ่ง สอง สาม ขวา หนึ่ง สอง สาม หน้า หนึ่ง สอง สาม หลัง หนึ่ง สอง สาม บน หนึ่ง สอง สาม ล่าง หนึ่ง สอง ซ้าย หนึ่ง สอง ขวา หนึ่ง สอง หน้า หนึ่ง สอง หลัง หนึ่ง สอง บน หนึ่ง สอง ล่าง หนึ่ง ซ้าย หนึ่ง ขวา หนึ่ง หน้า หนึ่ง หลัง หนึ่ง บน หนึ่ง ล่าง ซ้าย ขวา หน้า หลัง บน ล่าง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมของเราในวันนี้มีชื่อว่า เป่าสีแสนสนุกค่ะ แค่ได้ยินชื่อเด็กๆก็อยากทำแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากทำแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆเลือกสีน้ำสีที่เด็กๆต้องการขึ้นมา จากนั้นบีบสีน้ำลงบนจานสีของเราได้เลยค่ะ เมื่อบีบสีน้ำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนำพู่กันจุ่มน้ำและหยดน้ำลงบนสีน้ำของเราเพียงเล็กน้อยนะคะ และผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้ครูพลอยก็ผสมสีน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปให้เด็กๆนำหลอดขึ้นมาค่ะ วันนี้ครูพลอยจะใช้เป็นหลอดน้ำหลอดยาวนะคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีสามารถใช้เป็นหลอดนมแทนได้ค่ะ เตรียมช้อนเอาไว้ จากนั้นนำใบกิจกรรมของเราขึ้นมาได้เลยค่ะ ในการทำกิจกรรมของครูพลอย ครูพลอยจะเตรียมฝากล่องสี่เหลี่ยมเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับใส่ใบกิจกรรมของเรา เมื่อเวลาที่ครูพลอยเป่าสี สีจะได้ไม่กระจายเลอะออกด้านนอกค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน ครูพลอยอยากจะให้เด็กๆมาลองเป่ากันก่อนนะคะ ว่าเด็กๆสามารถเป่าได้ถูกต้องหรือเปล่านำหลอดขึ้นมา และวางฝ่ามือของเราไว้ที่ปลายหลอดแบบนี้ค่ะ จากนั้นลองเป่าลม ถ้ามีลมกระทบที่ฝ่ามือ แสดงว่าเด็กๆเป่าได้ถูกต้องค่ะ เป่าได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีลมกระทบที่ฝ่ามือ แสดงว่าเด็กๆยังเป่าไม่ถูกต้องนะคะ เด็กๆลองหาเศษกระดาษชิ้นเล็กๆ มาวางที่ฝ่ามือของเรา จากนั้นลองเป่าลมดูนะคะ ถ้าเศษกระดาษปลิว แสดงว่าเด็กๆเป่าได้ถูกต้องค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำช้อนขึ้นมา และตักไปที่สีน้ำที่เราผสมเอาไว้ ทีละสีนะคะ และหยดไปที่ใบกิจกรรมของเราได้เลยค่ะ หยดประมาณ 3 หยดนะคะเด็กๆ จากนั้นนำหลอดขึ้นมา และวางปลายหลอดไปที่ใกล้ๆบริเวณสีน้ำที่เราหยดเอาไว้ และเป่าได้เลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตการกระจายตัวของสีนะคะ ว่าสีมีการกระจายตัวอย่างไร และนี่ก็คือผลงานเป่าสีแสนสนุกของครูพลอยค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลเลขที่ และอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอพร้อมกับบอกเล่าเรื่องราว ส่งกลับมาให้เพื่อนๆ และครูพลอยได้ชมกันด้วยนะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ